ช่อง เก้า MCOT HD เปิดโลกกว้าง สร้างความสุข
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Smart Heart
สวัสดีครับพบกับผมครับดีเจเชาๆครับในรายการ The Dog Partner รายการเกมโชว์คู่ซี้สี่ขา ที่จะทำให้คุณและน้องหมามาเล่นเกมสุดโหด และหากครั้งแรกในประเทศไทย เราขอท้าคุณครับ เพียงแค่คุณและให้น้องหมาของคุณเนี่ยฮะนั่งและคอยได้ก็สมัครมาเล่นเกมกับเราได้เลยครับ และสำหรับวันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า partner คู่ไหนจะเป็นแชมป์ในรายการของเรานั่นเอง และทีมแรกประจำสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมครับ ต้องขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับเพราะว่าน้องหมาของเขาเนี่ยมีสามขา จะบ้าเหรอขาครบครับที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าน้องหมาของเขาคนนี้สามารถเล่นสเก็ตบอร์ดได้ โอ้โห ฝีมือจะขนาดไหนไปติดตามคู่แรกกันเลยครับ คุณนัทและน้องบูตา
สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ เจรพัฒน์นะครับ เป็นเจ้าของบูตะครับ นิสัยบูตะอะครับ เป็นหมาตลกตลกอะครับ ชอบเล่นสเก็ตครับ เชื่อฟังคำสั่งครับ ชิดนั่งหมอบคอยขอมือสวัสดีแกล้งตายอะไรอย่างเงี้ยครับ แกล้งเจ็บก็ได้อยู่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Dog Partner ของเรานะฮะเขาสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
ก็นั่งชิดหมอบคอยแต่ว่าหลักๆ ก็คือมันชอบเล่นสเก็ตบอร์ด แล้วก็เดินขาเป๋ก็ได้
เดี๋ยวเล่นสเก็ตบอร์ดได้
แต่มีทีเด็ดกว่านั้น มีเงินไหมครับ
มีเงินไหมพี่ชาวเหรอ
ใช่
มี
อ่ามา พี่เชายื่นใกล้ๆดิ
อ่ะบุตะ
มันไม่เอา มันไม่เอา มันน้อยไปพี่เชา
เอ้ยจริงเหรอ
ดู
แบงค์ร้อยโอ้โหคุณนัทข่มไปนะแบงค์พันเลย
ปั๊บ
โอ้ยบูตะ โอ้ยแบงค์พันละเดินริ้วเลยไอ้ไอ้ไอ้หมาหน้าเงิน นอกจากเขาจะคาบแบงค์ได้แล้วสเก็ตบอร์ดก็ได้ด้วย
ก็ได้ครับ
ไปแล้วครับบูตาไปแล้วโอ้โห
บูตา เป๋
โอ้ยนี่ทำขาเป๋ได้ด้วยเหรออ่ะคุณนัทสั่งใหม่สั่งใหม่
บูตา มา
บูตาขาเป๋
บูตาเป๋
น่ารักมาก เห็นทีมแรกของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับบอกได้คำเดียวว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแน่นอนนะครับแต่ที่สำคัญคือทีมที่สองของเราก็ต้องไม่แพ้กันครับและทีมนี้เขาบอกว่าหน้าตาของเขาเป็นอาวุธฮะไปพบกับทีมที่สองเลยแล้วกันนะครับคุณอาร์ตและน้องโบยา
ผมชื่อสมัชชาธนังธนกิจนะครับชื่อเล่นชื่ออาร์ตครับแล้วก็น้องหมานะครับน้องโบย่าครับเป็นสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนเพศผู้ครับ นิสัยนะครับของโบย่าก็คือจะเป็นสุนัขที่ค่อนข้างหวงตัวอารมณ์เหมือนคุณชายอะครับจะชอบแบบนั่งอยู่บนโซฟาแบบไม่ชอบเหยียบน้ำแฉะๆอะไรเงี้ยครับเขาจะรักสะอาดปกติจะมีพาเขาไปเดินเล่นตามพวกแบบวิลล่าอะไร market อะไรเงี้ยครับก็จะมีแบบสาวๆเขาชอบเดินมาแบบน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยครับก็จะเข้าเข้ามาคุยด้วยเหมือนแบบเป็นหมาดึงดูดสาวๆได้
มาถึงคู่ที่สองครับคุณอาร์ตและน้องโบย่าสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีคุณอาร์ตด้วยนะครับผมน้องโบย่ากี่ปีแล้วครับผม
อ่าสี่ขวบครับ
สี่ขวบสั่งให้นั่งได้ไหมฮะ นะ
นั่งลง
โอเคความสามารถพิเศษของเขาคือ
หล่อแล้วก็ทำอะไรไม่เป็นเลย
โอ้โหเหมือนเจ้าของ <laughs> มาถึงทีมสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าต้องต้อนรับ เอ อี ซี เป็นทางการเลยทีเดียวเพราะว่าทีมนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวว่า speak English very well ครับมาพบกันเลยละกันทีมที่สามครับคุณจิ๊บและน้องบอมบอม
ชื่อจิ๊บนะคะ แล้วก็น้องหมาชื่อบอมบอมค่ะ เป็นพันธุ์ Japanese Spitz ค่ะ อายุสี่ขวบครึ่ง คำสั่งพื้นฐานเขาทำได้หมด นั่งนอนหมอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้รอหรือว่ามีการยิงบางทีก็ตายบ้าง บางทีก็หลบกระสุนได้บ้าง ก็แล้วแต่เขา แล้วก็จะแบบว่าวิ่งเล่นร่าเริงไปทั่วเล่นบอลเก็บบอลอะไรแบบเนี้ยค่ะ
และนั่นคือหน้าตาทีมที่สามของเรานะฮะคุณจิ๊บและน้องบอมบอมสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ โอ้โห ความสามารถพิเศษของเขาคือ
มีค่ะ
ทำให้ดูหน่อยครับ
อ่า Three hands up
นี่ดูฮะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม
Lay down
เลดาวครับอ่า
Bang Bang
อ๋อโดนยิงครับขอยิงอีกทียิงอีกทีหนึ่ง
ไอค่ะ หนึ่งสองสาม Bang
อ่า
กลัวตกค่ะ อันนี้ Two hands up
นะครับผม นี่นะฮะชู hands up ด้วย
อ่ะ stay still อ่ะ
ดูฮะสังเกตนะคุณจิ๊บสั่งเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะฮะ
one two three four five six seven eight nine ten โอเค กินได้
โอ้โห สุดยอด
อันนี้
เอาล่ะและนี่คือความสามารถนะของคู่ที่สามของเราคุณจิ๊บและน้องบอมบอม เจอสามทีมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าสำหรับใครที่เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ในสัปดาห์ต่อๆไปต้องมาป้องกันแชมป์ด้วยนั่นเองนะครับวันนี้นะฮะรับรองว่ารายการของเราสนุกสนานอย่างแน่นอนแต่เกมจะเป็นเกมอะไรจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันกับ The Dog Partner เกมโชว์คู่ซี้สี่ขาช่วงหน้าสักครู่ครับ
อยากให้สุนัขแข็งแรงและสมองฉับไวต้องให้เขากินอะไร
กินสมาร์ทให้เขาเติบโตสมบูรณ์ ร่าเริงสดใส กินสมาร์ทให้เขาแข็งแรง แข็งแรง ขนสวยถูกใจ กินสมาร์ทให้เขาสมองฉับไว สมองฉับไว กินสมาร์ทสมองฉับไว กินสมาร์ท
สุขภาพดีมีให้ครบ
กินสมาร์ท
ขอเชิญผู้ที่กำลังมองหาไอเดียที่จะทำให้คุณได้จับเงินล้านกับอายุน้อยร้อยล้านอะคาเดมี่ตอน ยี่สิบ ไอเดียเงินล้าน พลิกความคิดสร้างมูลค่าธุรกิจพิชิตตลาดพบกับเจ้าของธุรกิจที่สร้างเงินล้านได้ด้วย สอง มือของตัวเอง ที่จะมาเปิดเคล็ดลับความสำเร็จกับ ยี่สิบ ไอเดีย ธุรกิจอาหาร ธุรกิจแฟชั่นและความงาม และอีกหลากหลายไอเดียสร้างสรรค์ของคนไทยและจากทั่วโลก เสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ณ โรงภาพยนตร์ IMAX Paragon Cineplex สอบถามโทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เก้า เก้า
The Dog Partner ชุมชนของคนรักน้องหมา ร่วมแบ่งปันและส่งต่อความช่วยเหลือเพื่อสัตว์เลี้ยงคู่สีสี่ขาของคุณ Facebook The Dog Partner และ Instragram The Dog Partner
เมื่อวิชาชีพกลายมาเป็นเครื่องมือช่วยเหลือผู้มีความทุกข์ และเมื่อวิชาชีพสามารถสร้างสุขให้คนที่กำลังเศร้า
ไม่เคยคิดว่าความรู้ความสามารถหรือทักษะหรือวิชาชีพที่เรามีเนี่ยมันสามารถนำมาช่วยสังคมได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลย
ติดตามเรื่องราวชีวิตของก๊อฟผู้ชายหัวใจนางฟ้า อังคารที่ สาม พฤศจิกายน
ช่อง เก้า MCOT HD เปิดโลกกว้าง สร้างความสุข
สนับสนุนโดย Smart Heart Dog Sport Club
กลับเข้าสู่รายการ The Dog Partner รายการเกมโชว์คู่ซี้สี่ขาที่จะทำให้คุณและน้องหมามาเล่นเกมสุดโหดแสนฮาครั้งแรกในประเทศไทยครับ ที่สำคัญพี่เชาวและทีมงานขอท้าคุณผู้ชมครับ เพียงคุณเนี่ยสั่งให้น้องหมาของคุณนั่งและคอยได้ก็สมัครมาเล่นเกมกับเราได้เลยฮะเอาล่ะแน่นอนครับเกมสุดหินของเรามีชื่อว่าเกมตะบะแต ก
เมื่อเริ่มเกมน้องหมาจะต้องมาประจำแท่นเกมด้วยท่านั่งและคำสั่งคอยโดยจะมีของยั่วยวนออกมาตามสายพานทีละชิ้นเมื่อของมาอยู่ตรงหน้าน้องหมาจะเริ่มจับเวลาสามสิบวินาทีของแต่ละชิ้นจะมีคะแนนตั้งแต่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบหากน้องหมายังคงนั่งอยู่ได้โดยไม่ลุกขึ้นยืนก็จะได้คะแนนจากของชิ้นนั้นไปทันที ฮ่าว
มาถึงคู่แรกครับคุณนัทและน้องบูตะนั่นเองนะครับคุณนัทพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
หลังพี่เชาวมีทั้งหมดอยู่เก้าแผ่นป้ายนะฮะเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
เอาหนึ่งแล้วกันครับ
แผ่นป้ายที่หนึ่งนะครับและคุณนัทและน้องบูตะจะได้เจอกับโจทย์ในชุดที่ชุดที่สี่นั่นเองครับ
บูตะ
สิ่งของในชุดนี้ได้แก่ นักมวยชกตุ๊กตาล้มลุกไอศครีมไฟไซเรนมาถึงของชิ้นสุดท้ายที่จัดมาเพื่อบูตะเท่านั้นนั่นก็คือสเก็ตบอร์ดของรักของหวงของบูตะนั่นเอง
และของสิ่งแรกมันคือเอาละครับมาแล้วครับปริศนาของเรา สิ่งแรกครับแม่บูตาเห่าครับ
อ่าอะไรกันเนี่ยจู่ๆนักมวยก็ออกมาพร้อมกับตุ๊กตาล้มลุกหรือว่าจะมาโชว์ท่าจระเข้ฟาดหางให้บูตะดูหรอครับเนี่ยโอ้โห
สั่งนะครับผมนั่งและคอยผ่อนสายจูงนะฮะจะผ่านหรือไม่พร้อมแล้ว เริ่มครับ
คอย
ไปครับเอาละฮะดูครับบูตะจะลุกหรือเปล่าถ้าลุกก็จบเลยนะฮะตอนนี้แม่นักมวยเราแข็งแรงมากชกตุ๊กตา
คอย คอย คอย
ตุ๊กตาล้มลุกนะครับผมเอาละครับผมแม่ดูหลบซ้ายหลบขวาแม่บูตามีหลบด้วยยังไงครับเอาละฮะสิบวินาทีสุดท้ายโอ้โหครับยังเหนียวแน่นอยู่แม่บูตาครับเหมือนดูมวยฮะโอ้ดูครับมองซ้ายขวาห้าสี่สามสองหนึ่งและสิ่งของชิ้นแรกบูตาผ่าน
คอย
สิ่งของชิ้นที่สองเชิญเป็นไอศครีมครับมาแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้ว
คอย
คุณนัทต้องสั่งแล้วนะครับสั่งนะครับผมนั่งและคอยผ่อนสายจูงนะฮะ จับเวลาครับเริ่มครับเอาละครับทีมงานครับโจทย์ยากขึ้นครับโอ้โหดูครับ
คอย คอย คอย
เรียกความสนใจจากบูตาฮะเอาละฮะเอาละครับตอนนี้บูตามองครับถ้าลุกนี่จบเลยนะฮะ
คอย คอย
ผ่านไปเหลือเก้าวินาทีแปด
คอย
เจ็ด หก ห้ายังนิ่งอยู่ครับมองอย่างเดียวสี่
คอย
สามสอง
คอย
หนึ่งและโจทย์ข้อที่สองบูตะผ่าน ถ้าพร้อมแล้วโจทย์ข้อที่สามมันคือมันคือไซเรนนั่นเองครับเอาละฮะดูซิว่าเสียงและแสงจะทำให้บูตะขยับหรือไม่นะครับถ้าพร้อมแล้วคุณนัทสั่งให้บูตะนั่งและคอยนะครับผ่อนสายจูงเรียบร้อยนะครับเริ่มครับ
คอย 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 คอย
เอาละครับแม่
ตะคอย
เอาละครับ
คอย
ตอนนี้มีโจรขโมยเข้าบ้านครับบูตะนิ่งครับเอาละครับผมตำรวจมาหน้าบ้านยังนิ่งอยู่ยังไงครับตอนนี้ผ่านไปสิบวินาทีสุดท้าย
คอย บูตะ คอย คอย
โอ้โหนิ่งมากครับคุณผู้ชมครับไม่ลุกเลยไม่มองด้วย
คอย
เอาละครับห้า สี่ สาม สองหนึ่งและโจทย์ข้อที่สามบูตะผ่านยังไกับคนนี้ไปรับไปอีกสามสิบคะแนน
คอย
และโจทย์ข้อที่สี่สิ่งของสิ่งนั้นมันคือ เอาละฮะตอนนี้ทีมงานของเรามาแล้วครับซ่อนอะไรมาด้วยหรือเปล่านะครับเป็นทีมงานมาคนเดียวนะฮะเอาละครับถ้าพร้อมแล้วคุณนัทสั่งบูตาเลยนะครับ
คอย
นั่งคอยพร้อมกับผ่อนสายจูงนะครับ
ไม่
พร้อมแล้วเริ่มจับเวลาครับ
คอย
เอาละฮะมันคืออะไรครับ
คอย
สเก็ตบอร์ดนั่นเองครับโอ้โห
คอย คอย
สเก็ตบอร์ดอันนี้ไม่ใช่สเก็ตบอร์ดทั่วไปนะแต่มันเป็นสเก็ตบอร์ดที่บูตะเล่นอยู่ทุกวันเอาละสิ
เป็นของชอบของบูตะด้วยนะฮะเอาละครับ
คอย คอย
ดูสิว่าจะอยู่ได้หรือเปล่าครับอยู่ได้หรือเปล่าครับเอาละฮะเอาละครับมองครับมองซ้ายขวาครับโอ้โหดูครับเล่นล่อ
คอย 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 คอย
เล่นล่อด้วยครับแม่ดูฮะผ่านไปสิบสามวินาทีแล้วเอาเฮาลุกเรียบร้อยครับโอ้โห
บูตะ ไม่เอา
และข้อที่สี่ครับโจทย์ข้อที่สี่สเก็ตบอร์ดบูตะไม่ผ่าน ผ่านไปสี่ข้อเรียบร้อยแล้วนะสรุปคะแนนให้คุณผู้ชมนิดนึงแล้วกันนะครับว่าทีมแรกทีมคุณนัทและน้องบูตะสามารถทำคะแนนได้ทั้งหมดหกสิบคะแนน มาถึงทีมที่สองครับคุณผู้ชมครับทีมของคุณอาร์ตและน้องโบย่านั่นเองครับคุณอาร์ตพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
หลังพี่ชาวมิ้นหมดอยู่เก้าแผ่นป้ายคุณอาร์ตเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
แผ่นป้ายที่แปดครับ
แผ่นป้ายที่แปดและเจอกับโจทย์ในชุดที่โจทย์ชุดที่หกนั่นเองครับ
สิ่งของในชุดนี้ได้แก่ ตุ๊กตาดีดดิ้นไฟเทคตืดตืดลูกบอลกลมๆกลิ้งไปกลิ้งมากับนักบอลฝีเท้าเลิศเป็นของชิ้นสำคัญที่จะมาเขย่าตะบะของโบย่านั่นเองแฮมเบอร์เกอร์
สิ่งของชิ้นแรกในเกมตะบะแตกของเราสิ่งของสิ่งนั้นมันคือโอ้ดูครับทีมงานก็ไปสรรหาของมาแล้วเกินนะฮะพร้อมไหมครับคุณอาร์ตพร้อม
พร้อมครับนะ
ชิ้นแรกที่จะมาทำลายสมาธิโบย่านั่นก็คือตุ๊กตาดีดดิ้นโอ้โห ถ้าจะดิ้นขนาดนี้เข้าผับกันเลยดีกว่าไหม
สั่งนะครับให้นั่งและคอยนะฮะ
นั่งลง นั่ง
คุณอาร์ตผ่อนสายจูงนะฮะ เริ่มจับเวลาครับ เอาละครับแม่ดูฮะทำไม่มองครับดูครับทำเหมือนคนไม่รู้จักกันนะฮะแม่ดูฮะโอ้รีบหันไปเลยครับแต่ได้ยินเสียงฮะดูอาการครับเอาละครับสิบวินาทีเอาแงะมามองแล้วเรียบร้อยฮะลุกหรือเปล่าครับ
นั่งนั่งนั่ง
ยังไม่ลุกครับห้าสี่
นั่งนะ
สามสองหนึ่งโจทย์ข้อที่หนึ่งโบย่าผ่าน รับไปสิบคะแนน ของชิ้นที่สองนะครับของสิ่งสิ่งนั้นมันคือ และของชิ้นที่สองออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละฮะเป็นอะไรครับยังไม่เฉลยนะตอนนี้ดมกลิ่นครับมีการพิสูจน์นะดมกลิ่นครับแม่ ถ้าพร้อมแล้วคุณอาร์ตสั่งให้โบย่านั่งและคอยครับพร้อมไหมครับคุณอาร์ต
พร้อมแล้วครับ
เริ่มจับเวลาครับ เอาละครับเป็นไฟเทคครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดูครับ
คอยนะ เฉยๆนะ
แสงสีสดใสเลยทีเดียวแม่ดูฮะเอาละแม่ดูครับ
นิ่งนะนิ่งนะ
สุดยอดฮะแอนเหลือขาดแค่แค่ soft drink อย่างเดียวครับตอนนี้เรียบร้อย
นิ่งๆนะไม่ลุกนะ
โอ้ไม่ถึงเวลานะยี่สิบวินาทีครับในโจทย์ข้อที่สองโบย่าไม่ผ่าน
นิ่ง
มาถึงโจทย์ข้อที่สามกันบ้างมีคะแนนสามสิบคะแนนและของสิ่งสิ่งนั้นมันคือ โอ้เป็นชุดนักฟุตบอลนั่นเองครับเอาละฮะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าสิ่งที่น้องโบย่าชอบมากที่สุดนั่นคือลูกเทนนิสนั่นเองนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วคุณอาร์ตสั่งให้นั่งและคอยครับ
คอยนะนิ่งๆนะ
พร้อมแล้วนะครับสามสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาครับเอาละครับเป็นลูกฟุตบอลครับแม่ดูครับ
นั่งลงนะโบย่านั่ง
โบย่าจะรอดหรือเปล่าครับดูครับโอ้มองลูกบอลตาไม่ไม่ละสายตาเลยตอนนี้ไม่รู้จะฟังใครมองหน้าแล้ว
ไม่เล่นนะ รอก่อนรอก่อน นิ่งๆนะนิ่งนะ นิ่งลงนิ่งลง
มองหน้าแล้วครับยังไงผ่านไปเหลือสิบสองวินาทีสุดท้าย
นั่งลง แป๊บเดียวแป๊บเดียวเร็วเร็ว
สิบ เก้าเอาละครับตอนนี้ยังมองอยู่ครับแม่หลอกล่อหน้าดูโอ้โหไปแล้วยังไงสี่สามสองหนึ่งโบย่าผ่าน
นิ่งๆนะ นิ่งลง เอ้ย ดีมาก
และสิ่งของชิ้นที่สี่ของสิ่งนั้นมันคือเป็นเชฟเจ้าเก่าครับวันนี้เมนูอะไรครับเชฟครับ แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ที่คัดสรรเนื้อมาอย่างดีมาเพื่อโบย่าเท่านั้น
คุณอาร์ตสั่งนะฮะให้นั่งคอยพร้อมกับผ่อนสายจูงพร้อมนะครับคุณอาร์ต
พร้อมครับ
เริ่มจับเวลาครับ เอาละครับแม่โบย่าครับ
นิ่งๆนะ
<laughs> คุณอาร์ตก็เริ่มคุยกับโบย่าฮะเอาละครับดูครับแม่กลิ่นนี่หอมมาถึงพี่เชาเลยโอ้ดูครับทรมานฮะดูครับแลบลิ้นผ่านไปประมาณสิบห้าวินาทีครับดูดูเชฟครับใจร้ายครับ
นิ่งนะ นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่ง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 รอรอรอ รอแป๊บนึงรอ
โอ้เป่าพัดลมเป่าใส่หน้าครับ
นิ่งนะ นิ่งนิ่ง
เอาละเหลือเก้าวินาทีสุดท้ายครับจะรอดหรือเปล่าครับโบย่า
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเร็ว แป๊บเดียว
ห้า
แป๊บเดียว
สี่สาม
นิ่งนะนิ่ง
สองหนึ่งแฮมเบอร์เกอร์โบย่าผ่าน
เอ้ยผ่านเลย
คู่ของคุณอาร์ตและน้องโบย่าสามารถทำคะแนนไปได้ทั้งหมดแปดสิบคะแนน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาความสนุกสนานอีกหนึ่งทีมยังรอคุณผู้ชมอยู่นะครับสักครู่เดียวกับรายการ The Dog Partner รายการเกมโชว์คู่ซี้สี่ขาช่วงหน้าสักครู่ครับ
กระดูกที่ดีต้องทั้งแข็งแรงและไม่เปราะหักง่าย Caltrate Plus มีแคลเซียมสูง วิตามินดี และแร่ธาตุที่ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้กระดูกแข็งแรง และช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน Caltrate Plus อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อยากให้สุนัขแข็งแรงและสมองฉับไวต้องให้เขากินอะไร
กินสมาร์ทให้เขาเติบโตสมบูรณ์ ร่าเริงสดใส กินสมาร์ทให้เขาแข็งแรงแข็งแรงขนสวยถูกใจ กินสมาร์ทให้เขาสมองฉับไวสมองฉับไว กินสมาร์ท สมองฉับไว กินสมาร์ท
สุขภาพดีมีให้ครบ
กินสมาร์ท
ขอเชิญผู้ที่กำลังมองหาไอเดียที่จะทำให้คุณได้จับเงินล้านกับอายุน้อยร้อยล้านอะคาเดมี่ตอน ยี่สิบ ไอเดียเงินล้านพลิกความคิดสร้างมูลค่าธุรกิจพิชิตตลาดพบกับเจ้าของธุรกิจที่สร้างเงินล้านได้ด้วยสองมือของตัวเองที่จะมาเปิดเคล็ดลับความสำเร็จกับ ยี่สิบ ไอเดีย ธุรกิจอาหาร ธุรกิจแฟชั่นและความงาม และอีกหลากหลายไอเดียสร้างสรรค์ของคนไทยและจากทั่วโลกเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ณ โรงภาพยนตร์ IMAX Paragon Cineplex สอบถามโทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เก้า เก้า
The Dog Partner ชุมชนของคนรักน้องหมา ร่วมแบ่งปันและส่งต่อความช่วยเหลือเพื่อสัตว์เลี้ยงคู่สีสี่ขาของคุณ Facebook The Dog Partner และ Instragram The Dog Partner สนับสนุนโดย Smart Heart Dog Sport Club
เรามาอยู่ต่อครับกับรายการ The Dog Partner รายการเกมโชว์คู่ซีสี่ขานั่นเองนะครับ เอาล่ะมาถึงทีมสุดท้าย คุณจิ๊บและน้องบอมบอมนะฮะ เอาละครับ คุณจิ๊บครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
หลังพี่ชาวมีหมดอยู่ เก้า แผ่นป้ายด้วยกันเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
หกค่ะ
แผ่นป้ายที่ หก และโจทย์ที่คุณจิ๊บและน้องบอมบอมจะต้องเจอคือโจทย์ชุดที่ชุดที่หนึ่งนั่นเองครับ
สิ่งของในชุดนี้ได้แก่ มาแล้วครับ สิ่งของทำลายตะบะของบอมบอม นั่นก็คือตุ๊กตาหัวกลมดิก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 โฮโฮโฮ ปลาหมึกย่างสะบอลไรเป่าผม
คือแค่
และสิ่งของชิ้นแรกของเรานะครับผมมันคือเป็นทีมงานของเราอยู่แล้วครับโอ้น้องอ้วนครับจากเชฟตอนนี้กลายเป็นช่างแล้วนะฮะคุณจิ๊บต้องสั่งให้น้องบอมบอมนั่งคอยพร้อมกับผ่อนสายจูงนะครับสามสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้ว
ตรงนี้นะ
บอมบอมได้เจอตุ๊กตาที่ตัวเองชอบแบบนี้จะยังอดใจได้อยู่ไหมนะ <laughs>
เริ่มจับเวลาครับ
No, don't no no wait
เอาละครับบอมบอมครับกับตุ๊กตาครับเป็นยังไงกันบ้างฮะดูฮะแม่ดูครับ
wait wait
โอ้ดูว่าทีมงานของเราก็พยายามหลอกล่อนะตุ๊กตายื่นใส่หน้าครับแม่ดูเหมือนจะสนใจครับคุณผู้ชม
wait no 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 no
ดูฮะโนอย่างเดียวครับโนอย่างเดียวเป็นภาษาอังกฤษด้วยเอาล่ะเก้าวินาทีสุดท้ายกับโจทย์ข้อแรกตุ๊กตาบอมบอมจะผ่านหรือเปล่าครับแม่ดูเหมือนไปได้ดีครับสามสองหนึ่งและโจทย์ข้อแรกบอมบอมผ่าน
wait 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 no เย้
และสิ่งของชิ้นที่สองนะครับสิ่งสิ่งนั้นมันคือแม่เชฟอ้วนมาอีกแล้วครับ แม่ดูฮะครั้งนี้จะเป็นเมนูอะไรครับเชฟอ้วนครับ ปลาหมึกย่างนะครับผมเอาล่ะต้องสั่งให้นั่งและคอยแล้วก็ผ่อนสายจูงด้วยสามสิบวินาที เริ่มครับ เอาละครับดูฮะบอมบอมจะทนกับ
Not your food. Wait. No.
ปลาหมึกย่างของเชฟอ้วนหรือไม่
No. Not your food. Not
โอ้ดูครับกระวนกระวายฮะ
not your food.
คุณจิ๊บก็สั่ง no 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 เป็นนิวจิ๋วเลยนะครับ
No. Not your food.
เอาละตอนนี้
Not your food. No, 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 no.
เอาเปล่าแล้วครับแม่กระสับกระส่ายครับโอ้ดูฮะอาการอยากครับ อาการอยาก
Not your food.
โอ้ดูฮะวอกแวกครับตอนนี้ผ่านไปสิบวินาทีสุดท้ายครับโอ้เชฟ อ้วนก็พยายามเป่าพัดลมนะฮะไปหาน้องบอมบอมครับโอ้ดูครับ
Not your food. No. Not your food.
ห้า
Not your food.
สี่ สาม
No.
สองหนึ่งปลาหมึกย่างบอมบอมผ่าน
Not your food. <laughs>
และของชิ้นที่สามของสิ่งสิ่งนั้นมันคือมาแล้ว สระน้ำสไลด์นะสไลเดอร์นะครับในสไตล์ของ
Not your toy.
The Dog Partner ของเราคุณจิ๊บสั่งนะครับนั่งและคอยพ
Stay still, okay?
ร้อมกับปล่อยสายจูงเลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับคุณจิ๊บครับ
Still.
เริ่มจับเวลาครับ
Not your toy.
เอาละครับ เอาละครับน้ำพุ่งนะฮะ
Not your toy.
ยังไงครับถ้าลุกนี่จบเลย
No, no, no. Not your toy. Not your toy.
ครับคุณจิ๊บสั่งครับคุณจิ๊บสั่ง
No.
ครับ
Not your toy.
ตอนนี้เวลาเดินนะแม่เหมือนแกสนใจครับน้องบอมบ
No. One,
อม
two, stay still.
คุณจิ๊บยังสื่อสารอยู่ฮะตอนนี้
One. Not your toy.
เหลืออีกหกวินาทีสุดท้ายครับห้ามลุกนะครับ
No, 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 no.
ห้ามลุกครับไม่ลุกนอนเลยครับผมและ
Not your toy.
ในโจทย์ข้อที่สามบอมบอมผ่าน
<laughs> เก่งมาก
และสิ่งของชิ้นที่สี่ของสิ่งสิ่งนั้นมันคือสุดยอดนะครับเป็นน้องๆทีมงานสาวของเราครับโอ้ลักษณะเหมือนเพิ่ง ตื่นนอนนะครับผมตรงนี้มีโล
No, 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 no.
ผมมาด้วย
Stay still.
เอ๊ะน้องสาวคนสวยเขาถือไดร์เป่าผมมาด้วยอ้าวดูบอมบอมสิครับจ้องใหญ่เลย
นั่งและคอยปล่อยสายจูงนะครับ
Stay still, okay?
เริ่มจับเวลาครับมาแล้วครับไดแล้วนะตอนนี้โอ้โหดูครับ
Wait. Seven, eight. Stay still.
เย็นสดชื่นครับมีเป่าน้องบอมบอมด้วย
Stay still.
เอาละครับคุณจิ๊บนะต้องต้องสั่งนะครับต้องสั่งนะครับดูสิว่าจะทำได้หรือไม่โอ้ยังนิ่งอยู่ครับเวลาผ่านไปสิบวินาทีสุดท้าย
Stay still. Stay still. Stay still. Stay, stay. No. No.
เจ็ด
No.
หก ห้า
Stay still.
สี่
Stay still.
สามสอง หนึ่งได้เป่าผมบอมบอมผ่าน
Good boy.
ทีมคุณจิ๊บและน้องบอมบอมสามารถทำคะแนนไปได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม แข่งขันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชนะเลิศประจำสัปดาห์นี้นะครับผมทีมของคุณจิ๊บและน้องบอมบอมได้ไปหนึ่งร้อยคะแนนเต็ม และที่สำคัญคุณจิ๊บและน้องบอมบอมจะต้องมาป้องกันแชมป์ในสัปดาห์หน้าด้วย
ได้
อยากจะบอกอะไรคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะสมัครเข้ามาแข่งขันเหมือนคุณจิ๊บบ้างครับ
ลองสมัครเข้ามาดูนะคะ ก็ถ้าเกิดน้องหมาฟังคำสั่งได้ มันไม่ยากเกินไปจริงๆค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถนะครับเข้ามาแข่งขันในรายการของเราก็สมัครมาได้เลยที่ Facebook ของเราครับ The Dog Partner หรือว่าสมัครทาง ไอ จี Instragram ก็ได้ The Dog Partner เช่นเดียวกันนะครับเอาละครับผมสัปดาห์หน้าครับใครจะเป็นสุดยอด partner เรามาลุ้นกันฮะในรายการ The Dog Partner รายการที่ไม่ใช่แค่รายการเกมโชว์แต่ยังเป็นชุมชนสำหรับคนรักน้องหมาอีกด้วยวันนี้พี่โอชาและน้องหมารวมถึงอีกสามทีมต้องลาไปก่อนเจอกันวันอาทิตย์หน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ